ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ออกมาดักหนูเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอบ่องบ่อนแรกก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูหนูครับ นี่นะครับ บ่อนแรกนะครับหวีหนูนะครับ นี่ครับทางเดินนะครับตัวนี้ดักไว้สองหลังตรงทางเดินเดี๋ยวจะดักปากรูไว้ที่นะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้มาดูจุดที่สองนะครับ นี่ได้ดักเสร็จแล้วนะครับ ขุยไม่ใหม่เลยนะครับนี่ครับ ดักไว้ทียิบครับ ดูทางเดินครับ ดูทางเดินครับเลื่อมเลยครับ ทางเดินหนูครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับทางเดินหนูนี่เป็นฝุ่นเลยนะครับ เป็นเลื่อมเลยนะครับ ดูสังเกตจากทางเดินครับนี่ครับยาวไปนู่นเลย นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปที่ต่อไป อุปกรณ์ยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ดักใหม่แปลงนี้เราก็ได้ดักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาแปลงใหม่ดักต่อไปครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับน่าจะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับ แปลงนี้นะครับ นะครับ โอ้ยเหนื่อยร้อน นะครับ เดี๋ยวขี่รถกลับบ้านเดี๋ยวไปนั่งพักห้างก่อนครับ เดี๋ยวค่อยขี่รถกลับบ้าน ครับไม่น่าจะดักหมดแล้วครับเหนื่อย เหลือประมาณสามสิบหลังนะครับ ประมาณร้อยหลัง ไม่ไหวร้อนมากครับ อากาศช่วงนี้ ไม่ออกหาก็ไม่ได้ยอดลูกค้าเยอะครับกิโลละสามร้อยบาท เนาะก็ต้องออกหาให้เขาหน่อย เก็บไว้กินเองก็ส่วนหนึ่งหาขายก็หาส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวเรามานั่งพักห้างก่อนครับเดี๋ยวขี่รถกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันตอนยามหนูครับ ครับ ระหว่างรอเวลาไปยามหนูครับ ครับสวัสดีครับรอบหัวค่ำนะครับ ถึงเวลามายามหนูแล้วครับ วันนี้เรามาถึงจุดที่แรกที่เราไม่ได้มาดักนะครับ เดิน ไกลหน่อยนะครับจากที่จอดรถ นะครับโอเคครับเดี๋ยวถึงที่แล้ว เจอกันครับ ครับ เราก็จะเดินมาถึงที่แรกแล้วนะครับ ไม่รู้จะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับหรือหนูไม่ออกไม่รู้ครับ พอมาเย็นนี่ฟ้าร้องคลื่นขึ้นอยู่นะครับ ครับบ่วงยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวแต่งบ่วงบ่วงก่อนครับ ครับมาที่แรกก็ฟาวเลยนะครับมีบ่วงรูดอยู่สองหลัง นะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกที่นึงนะครับดักไว้สามที่สี่ที่ครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ดักหนูอีกที่ต่อไปครับ ครับก็มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ รู้สึกว่า จะไม่ได้กินหนูแล้วมั้งเสียงฟ้าร้องตอนเย็นหนูไม่ออกหรือเปล่านะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องแต่งบ่วงหลายบ่วงเลยครับ น่าจะหนูรูดได้ละตัวหนึ่ง นี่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 เจอครับ เดี๋ยวเก็บหนูกันครับ สองตัวครับนู่นนู่นนู่น ครับนี่ไม่ฟาวแล้วครับจุดที่สองครับสี่ตัวนะครับสี่ตัว โอเคตัวสวยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามต่อไปครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปจุดที่สามนะครับนี่ยาดองประคองชีพ ชื่นใจนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อ ครับ เราก็มาถึงวันที่สามแล้วนะครับ ดูนี้กัน ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันแรกไม่ได้ตัวนะครับวันที่สองได้สี่ตัว นะครับเดี๋ยวเรามาดูวันที่สาม ว่าจะได้ไหมนะครับโอเคครับ รอให้ถึงที่หมายกันครับ ครับจุดที่สามน่าจะได้ตัวเดียวนะครับนอกนั้นแต่งบ่วงครับบ่วงรูดหมดเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สี่ต่อนะครับ ครับ ยังเดินไม่ผุด จุดที่สามนะครับเดินไกลหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นเมื่อเย็นหรือเปล่านะครับฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกนะครับ ทำให้หนูไม่ออกนะครับแต่ก็ได้พอได้แต่งบ่วงนะครับ พอได้แต่งบ่วง นะครับ เราก็ต้องรอไปลุ้นจุดที่สี่กันต่อนะครับ แต่กว่าจะไปถึงจุดที่สี่ก็อีกสักพักใหญ่ๆนะ เพราะว่าไกลกว่าเขาเลย นะครับโอเคแล้วเจอกันครับ เราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เที่ยงคืนกว่ามั้งตอนนี้ <laughs> แต่ละที่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดักหนูไว้ ไม่ออกก็ไม่ได้กินนะครับ ได้ขายด้วยนะครับกิโลละสามร้อยนะครับหนูสดทำแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน ครับเราก็จะเดินมาถึงที่เราดักแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แต่งบ่วงหรือจะได้ตัวเลยนะครับ เพราะว่าดูจากอาการจากสองสามที่ที่ผ่านมาเหมือนหนูมันไม่ค่อยออกนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวสรุปยอดให้ทีเดียวครับ ครับเดินดูตั้งนานครับได้จะแต่งบ่วงจริงๆครับ เพราะว่าผมทำเจ้าบ่วงใหญ่ไว้ก่อนนะครับแสดงว่าหนูน้อยมันออกก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูต่อเรื่อยๆเนาะ ครับจุดที่สี่ได้ตัวแล้วครับนี่ น่าจะเป็นตัวเดียวแน่นะครับคืนนี้ เพราะว่า บ่วงรูดทั้งนั้นเลยนะครับหนูน้อยน่าจะออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินดูต่อครับ นึกว่าจะได้ตัวเดียวนะครับที่สุดท้ายได้สองตัวนะครับนี่ครับ โอเคครับเก็บหนูก่อนครับ ครับก็สรุปยอดคืนนี้นะครับเจ็ดตัวนะครับ ตัวสวยอยู่นะครับตัวสวยอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นเช้ากันนาที นะครับวันนี้ขออนุญาต กลับบ้านอาบน้ำนอนพักผ่อนกันครับ ก็ สวัสดียามเช้าครับ เราก็จะมายามหนูนากันนะครับ ตอนนี้จะถึงหมายแรกแล้วนะครับ ความหวังหมู่บ้านเลยนะครับอยากกินหนูแปลงยังไม่ได้กินเลยนะครับ เมื่อคืนไม่ออกนะครับจุดแรกอ่าโอเคเดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วเจอกัน ครับเราก็มาถึงที่ดักจุดแรกนะครับ ไม่น่าจะได้ตัวนะครับเพราะตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่รู้ตอนเกี่ยวข้าวเขาตีหนูตายไปหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บบ่วงก่อนครับ ครับเราก็มาถึงจุดที่สองนะครับจุดที่สองตรงนี้ก็คือเมื่อคืนได้ไปสี่ตัวครับ เฮ้ยนี่นี่นี่มาแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ครับ นี่ตัวแรกไม่ฟาวครับได้หนึ่งตัวแล้วโอเคเราเราเดินดูบ่วงต่อไปกันครับ เราก็ได้เดินยามจุดที่สองเสร็จแล้วนะครับ ได้มาสองแต้มนะครับได้มาสองแต้มเมื่อคืนได้สี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สามกันต่อไปเลยครับ ครับเราก็มาถึงจุดที่สามนะครับ ไม่รู้จะ ได้ตัวหรือเปล่าแต่ดูเห็นบ่วงลมๆครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ไม่ได้ตัวครับ ลูดครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินดูต่อครับ นี่ครับ จุดที่สามครับ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วนะครับ มีแค่จุดแรกนะครับที่เราไปดักที่เราไม่ได้ตัวนะครับ ดังนั้นทุกที่เราได้ตัวหมดเลยนะครับ ไอตัวที่เราดักจุดแรกนี่คือหวังหนูแปลงนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าแต่ทางมันสวยแล้วก็เลยดักไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไป ครับเราก็ได้ยามจุดที่สามเสร็จแล้วนะครับ ได้มาสามหน่วยนะครับสามแต้มนะครับ เราไปดูจุดที่สี่ต่อไปนะครับ ครับเราก็มาถึงจุดที่สี่แล้วครับ นี่มาถึงก็เจอเลยได้ละหนึ่งตัวจุดที่สี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บหนูเก็บบ่วงกันครับ ครับ สรุปยอดเช้านี้นะครับ เมื่อคืนเจ็ดเช้าก็เจ็ดครับสงสัยต้องเจ็ดยับกันมั่งละ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำหนูกันครับ